ว่าระมัดระวังนะคะ แล้วสมัยนี้แอปพลิเคชันหาคู่ก็น่ากลัวนะ
อ่ะพิชิต
ใช่
Tinder อย่างเงี้ยนะมันก็มีหลาย
เห็นไหมอ่ะเห็น โอเครู้เรื่อง
dating ไหมเดทเนาะเดทอะรู้สึกแอปพลิเคชันเดทอะ
เหรอเดทอะไร .com เหรอ
อ่าแล้วก็มี Tinder มันเป็นแอปอะพวกนี้แอปหาคู่อะต้องระวังนะพวกนี้บางที
อืม
ให้เพื่อนพูดมึงดิ
ไม่ก็ผัดกันพูดแล้วไงอืม
เพื่อนมีคนเคยบอกว่าให้ลูกหมีเล่น
อืมอืม
ลูกหมีไม่กล้าเล่น
อย่าไปยุ่งนะ อย่าไปเล่นเลยเพราะว่า
ไม่กล้า อืม
แหมส่งกุหลาบให้แล้ว
ขอบคุณค่ะมันก็มีคน
ขอบคุณค่ะ
เพื่อนไม่ได้พูดเลย
ที่ ก็มีคนที่แบบว่ามันเข้ามาเป็นแฝงๆอะเยอะ มันไม่ได้จริงใจหรอกคนที่เข้ามา
ใช่
แล้วบางคนโดนหลอกดูไม่ดูข่าวที่รายการพี่หนุ่มโหนกระแสอะ
อือฮึ
ชื่อมินตราอะไรอะ
ผิดพรบคอม
เอาไปเอ่ยชื่อเขาแล้วเดี๋ยวเขาฟ้องอยู่
อ่า
อือฮึ
อ๋อไม่ไม่รู้ชื่อใครเราไม่รู้เขาเขาเขาชื่อฟังน้ำแฝง
อ๋ออาจารย์คะ
อ่าก็ชื่อน้ำแฝง
อีคู่กรณีเราว่าพี่หนุ่มด้วยนะ
เดี๋ยวเขาว่าไง
อืม
ก็บอกว่ารับผิดชอบด้วยนะอะไรว่าถ้าเหมือนว่าว่ามี
มันมีเขาแคป เออใช่
อะไรนะพูดว่าพี่หนุ่มพูดในรายการ
เหมือนรับผิดชอบคำพูดด้วย
บอกว่า
อ๋อ
นะ
หนึ่ง
กะจะเรียกตังค์อะดิ
มีมี
ให้เพื่อนพูดมึงดิเพื่อนอ่ะ
มี พูดถึงเกี่ยวเรื่องว่ามีมักมีนักช่างแต่งหน้ามีแม่บ้านใช่ไหม
เพื่อนไม่ได้พูดเลยเพื่อนเหงาเลย
อืม
เอามาเยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่ารับผิดชอบ
ให้เพื่อนพูดมึงดิเพื่อนอ่ะ
ด้วย
คนเดี๋ยวนี้อันตรายมากๆ มิตรมีทุกรูปแบบจริง
เติมไว้หน่อยหนึ่ง
ใช่น่ากลัวระวังนะ
ค่ะ ใช่
อ่ะให้ให้ลูกน้องอ่ะไปเสียเวลา
หนึ่งมาไม่รับหนึ่งจัดการหน่อย
อืม
อ่ะตีมหาเสน่ห์ไงหลอกทอมค่ะ ทนาย
อร่อย
ตี้เหรอ
อืม
ดี้อ๋อ ดี้มหาเสน่ห์หลอกทอม เสน่ห์หลอกทอมอ๋อนั่นแหละ ระวังนะสมัยนี้ ระวังนะสมัยนี้นะ
คล้ายๆอาหารเวียดนาม
หลอกว่าจะเป็นหลอกขายสินค้าหลอกให้หลงรัก
นะแต่รสชาติไทย
romance scam scammer มีทุกอย่างในโซเชียลมันน่ากลัวมากๆเลย
ใช่
อันนี้เราแจกของขวัญเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่อ่ะแต่พี่กุ้งนะ
อืมอืม
พี่กุ้งกดอันนี้นะ
กดมันไงคะ อ่าอ่า
เอ่อ
กดแบบไหน
แป๊บหนึ่งนะ
อ่า แบบไหน
แป๊บหนึ่งนะ
อ่า เดี๋ยวกันนะแล้วสอนสอนกันทำ TikTok ก่อนนะ
อ่ะโอเคสามสามสามจุด แล้วก็กล่องสมบัติ
อ่าสามจุด อ่าอ่าต้องทำยังไง
ก๋วยเตี๋ยวหลอด นั่นแหละ
แล้วก็ตัวเลือกอื่น
อ่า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 
มันคือก๋วยเตี๋ยวหลอดอะแต่มาทำ
อ่ะแล้วก็หนึ่งร้อยเหรียญ
ยำแบบส้มตำ
หนึ่งร้อยเหรียญ อ่า
แล้วก็ หนึ่งร้อยคน
อืมแต่คนละเหรียญเองเหรอ
อ่า อ่า
อืม
แล้วก็ห้านาที
อ๋อ ไหนลองทำซิห้านาทีแล้วไง
แล้ว
น้องเอา
ต่อ
ก็ส่ง
ไวน์เพิ่ม
ส่งเหรอ ส่งได้เหรอเรามีของขวัญเหรอ
ใช่
เดี๋ยวดูก่อนนะว่าเรามีของขวัญไหมกำลังแจกของขวัญ
เงินน่าจะเยอะ
เหรอ
เงินน่าจะเยอะ
อ่าแลกได้ไหม
อ่า
ได้ไหม
ทุกคนคะ
ทำได้ไหม อ่ารอของขวัญจ้าร้อยเหรียญร้อยคน
อ่าโดนมาจากกล่องสมบัติของทนายกุ้งนะคะ
อ่ารอรับรอรับนะคะห้านาทีนะ
ใช่ ใช่ ทุกคนเคาะจอเคาะใจให้ทนายกุ้งด้วยนะคะ
อืม อ่า ขอใจด้วยจ้าวันนี้ไม่มีคน
ให้เราสองคนด้วยนะคะ
นี่กินมาด้วย อืม
ใช่
อืม รอก่อนนะรอประมาณอีกสี่นาทีนะเดี๋ยวรับของขวัญเด็กเก็บอยู่คนเดียวอ่ะ
พี่นุชิตเตรียมตัวนะคะ
อืม
พี่เกิดรู้แล้วจะเอาสินค้าอะไรมาให้ขาย อ่างจากุซี่
อันจากุชี่
เรานำเข้าจากต่างประเทศ
อืม
อืม
หนูรีวิวได้ค่ะ <laughs> แผนกรีวิว
เออ
ไลฟ์ด้วยไลฟ์ขายด้วย
ไม่ตอนนี้มีอยู่อีกสองใบอยู่ที่โรงงาน
อืม
อืม ไลฟ์ด้วย
อยากจะ
เขาบอกคดีเสียต้นหน่อยค่ะทนาย
ฮะ อ๋อ
น้องโบนัสบอกคดีเสียต้น
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอาคุยไปก่อนแค่ว่า
ทุกคนเคาะจอเคาะใจให้ด้วยนะคะ เราอยู่กันที่ Waterside นะคะ ก็วันนี้ลูกหมีมาสวัสดีปีใหม่ทนายเดชา แล้วก็พี่กุ้งนะคะ แล้วก็มาปรึกษา คดีความเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ
อืม
พูดชื่อพี่เกิกได้นะก็พูดหลายรอบแล้ว แล้วก็อยู่กับพี่เกิกด้วยนะคะ
<laughs> มาไปแล้วแบบ
<laughs> แล้วก็พี่นุชิตแล้วก็น้องหนึ่งนะคะ
เอสเค
เราก็มานั่งทานข้าวกันทำงานเสร็จแล้วเราก็มาทานข้าวกันนะคะ
ใช่ มอง
ใน
มอเตอร์ไซค์
นั่นก็เป็นเออใช่ แล้วจริงๆลูกหมีก็เป็นคนทำงานเสร็จก็จะนั่งทานข้าวแบบนี้แหละอืมก็เป็นเรื่องปกติ
หนึ่งครับ
ใช่มองหาช่างรับเหมามองหาโปรเจกต์มองหาวิศวกร
เนาะ ใช่
มองหาคนรับสร้างโครงงานโครงเจกต์ไอโปรเจกต์ใหญ่ๆนะ
ที่นั่งคุย
อย่าลืมนะบริษัท เอส เค
สั่งไปแล้วครับ
เอส เคอะไรนะ
ครับ เอเคมหาชัย
เอสเคมหาชัย
เอสเค มหาชัย
ใครโกงไม่ต้องมาจ้าง
ถ้าใครโกงไม่ต้องมาจ้างนะคะขี้เกียจฟ้องร้องขี้เกียจขึ้นศาลนะคะเออเพราะ
เคาะจนจอแตกแล้ว
นะอย่าลืมนะคะ
ต้องงาน
ติดต่อบริษัทรับเหมาก่อสร้าง อย่าลืมบริษัท เอส เค มหาชัย และบริษัทไดมอนด์กรีน ไดมอนด์กรีนแอนด์
อืม
เอส เค มหาชัยของคุณเกริกรับรองคุณภาพบอกเลยคนนี้นะ เจ้าของเขาใจดีชอบแถม
อืม
ชอบทำเกิน เวลาขอนู่นขอนี่ขอนั่นก็ชอบแถมชอบเกินอะไรอย่างเงี้ยนะ
อะไรนะศูนย์แปดหนึ่งสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ครับ
ใจดีมากเจ้าของบอกเลยติดต่อได้นะคะ
เดี๋ยวเขาติดต่อ ติดต่ออะไรกุ้ง
อืมบอกคอจนจอแตกละมอเตอร์ไซค์อาหารอร่อยอ่าเหลือกี่นาทีนะที่ของขวัญจะแตกอะนะของขวัญเมื่อกี้ถามคดี
อืม
ติดต่อทนายกุ้งได้เลยนะบริษัท
เสียต้น
เอส เคมหาชัย
อ่าติดต่อได้เลยค่ะ
สองนาทีอ่ะ
สองนาทีเนาะ
สองนาทีครึ่ง
เอ่อเมื่อกี้คดีเสียต้นมีคนถามมาว่าคดีแรกที่ภรรยาคือเจมดเนี่ยสั่งฆ่าสามีนะคะศาลอาญารัชดาเนี่ยจะขึ้นศาลนัดแรกน่าจะประมาณเดือนกรกฎาคมปีหน้านะคะกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะนัดแรกเนื่องจากว่าคดีนี้เป็นคดีที่อัยการเป็นโจทก์ฟ้องนะคะภรรยาคือเจมดกับพวก มือปืนยังจับไม่ได้ยังลอยนวลอยู่ยังมีการเล่น เฟซบุ๊ก ปกติอยู่นะมือปืน